สืบต่อการล็อกดาวน์เนาะตอนแรกเพื่อนว่าจะเปิดล็อกวันที่สิบเก้ามือวานนี้เนาะมือนี่วันที่เสารเพื่อนได้สืบต่อล็อกดาวน์ไปจนมดเดือนนี่ก็บ่แเนี่ใจว่ามดเดือนนี้จะเปิดได้นะประเทศเราหรือว่านครหลวงเวิงจันทร์โดยเฉพาะนครหลวงเวิงจันทร์สืบต่อล็อกดาวน์อีกอีกสองอาทิตย์หรือว่าอีกสิบห้ามืออีกสิบห้ามือเพื่อนว่าอาจจะเปิดได้แต่ว่าก็บบแเนี่ใจมือวานนี้ก็มีกรณีที่ว่าติดกับบ่หลายแล้วเริ่ม จาก10คนลดมา5้าคนเหลือ2คน3คนคนหนึ่งเนาะกะ็บบางว่าจะเป็นการปิดลออ็อกอ่าอาทิตย์สุดท้ายหรือว่าเดือนสุดท้ายเนาะค่ะพระเจ้าก็ภาวนาว่าเพิ่นจะเปิดใบๆนี่ในหลังจากอันสิ้นสุดโตล็อกดาวครั้งสุดท้ายนี่เนาะเพราะเพิ่นก็ได้ประกาศไปเมื่อวานนี้แล้วว่าจะสืบตัวล็อกดาวอีกจนกว่าจะ บบมีผู้ติดเชื้อจากคนในโอโหก็คิดว่านักพอสมควรถ้าหากว่าสืบต่อหลอกไปเรื่อยๆนี่บูบว่าสิอยู่สิกินอย่างไดแต่ละคนก็จะมีความเดือด้อนที่แตกต่างกัอนออกออกไปเนาะบางคนก็ตกเวยตกงานบบมีเวยกเหตุงานทําสิไปใส่ก็บ่ได้อันนี้ก็ก็เห็นใจทุกคนก็สู้สน,นํากันเนาะเพื่อให้มีมีอัตราการติดเชื้อที่น้อยสุดหรือว่าบบมีการติดเชื้อแล้วก็พวกเราก็จะได้บ่ต้องมีความกังวล เราเราแ,ว,แวงสิ่งกันและกันเนาะแต่ว่าปัจจุบันนี้หลายคนก็ได้สักวัคซีนเกือบว่าประเทศเราในบแนี้จว่าสักวัคซีนไปจากปอร์เซนแล้วแต่ก็คิดว่าจานวนหลายสักวัคซีนนะน่ะก็เป็นเรื่องดีเนาะหลายคนก็เข้าถึงวัคซีนดานี้ไพเซอร์ก็สักไปแล้วเนาะเกือบว่า ครบจานวนที่ว่าเพื่อนเอามาแล้วแล้วอัตราการจองไปซื้อก็คิดว่าครบทรวนตามตามโดสที่ว่าเพื่อนได้นําเข้ามาแล้วก็บัิษแอสตราแอสตราวันที่15เดือนเจนี่ก็ถือว่าเป็นอันล็อตทีหนึ่งถือว่าจบแอสตราไปเนาะแล้วก็ซีโนฟาร์มก็กำลังนําเข้ามาอันนี้ก็เป็นเรื่องดีแล้วข้าพระเจ้าก็เสือว่าทุกคนจะได้เข้าถึงวัคซีนยังไงได้และทุกคนจะได้หาวัคซีนทุกคนมีความปลอดภัยและแถ้าหากว่ามีการติดเชื้อก็จะเหตุให้อาสุขภาพของคน คนแต่ละคนก็จะบมีผลกระทบหลายนอกจากภาวนาว่าจะประเทศลาวหรือว่าทุกประเทศจะหมดต่อสู้ลักษณะโควิดตัวน,นี้ไปเนาะครับจ้าก็ขอเป็นกาลังใจแล้วก็หวังว่าทุกคนจะ stay healthy and stay safe without covid infection บหูสิทบจาเป็นยังต้องโทษไปเนาะเพราะว่าปัญหานี้ทุกคนต้องมีความเป็นเจ้ากันมีความแชรีสปอนแชร์แชร์ทุกอย่างเนาะแชร์น้ากันเพื่อให้เอาสนะปัญหาตัวนี้ต่อไปเนาะถ้าหากผู้ใดผู้นึงจะสู้กับมันเป็นไปบ่ได้ที่ว่าจะเอาชนะนั้นต้องการกําลังใจต้องการโฮแมงห่มงใจเพื่อเอาชนะปัญหาตัวนี้ต่อไปก็เป็นกําลังใจให้ทุกคนแล้วกันพวกเขาก็จะสืบต่อ เป็นเจ้าการในการ isolate our self at home หรือว่า work work from home เหตุเวียกจากบ้านตัวนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ว่าจะช่วยในการหลุดพ้นอาตาัตราแออัดหลุดพ้นอัตาาการติดเสื้อเนาะถ้าพวกเ์าเป็นเจ้าการํำกันครับเจ้าเสื้อว่ากาจะเหตให้ปัญหาตัวนี้จบไปอย่างไวๆก็ขอฝากทุกคนแล้วก็ขอเป็นกำลังใจทุกคนแล้วกันอยู่ เาคนเรวิงจันทร์เมื่อนี้ก็ตนแรงเนาะครับพระเจ้าหลังจากฟังข่าวมาก็ฟังข่าวแล้วก็ฟังข่าวตอนนี้กําลังฟังข่าวเพื่อแถลงการว่าจะมีการสืบต่อลลอกดาวจังไดนะก็ตนเส้นทางตัวนี้เป็นเส้นทางถนนหน้าดุงโดกหน้ามหาวิทยาลัยแห่งชาติหรือว่ามอสอเนาะจงเป็นถนนหนึ่งที่ว่าไฟก็เสียงสว่างก็เริ่มเปิดขึ้นมาบางบ่อนบางจุดแล้วก็เห็นว่าบางฮานก็ได้เปิดขึ้นก็ เห็นบรรยากาศก็กดีขึ้นแล้วก็หวังว่ามันจะพรอนคลายลงเทอาน่อยเทอหน่อยเนาะขอบใจอะไร